สวัสดีครับ Construction by เฟรม สองศูนย์ห้าเก้า นะครับ ในวันนี้ผมจะพามารับชมงานก่อสร้างนะครับ จะเป็นงานก่อสร้างภายในจังหวัดประจวบนะครับ จุดแรกนี้ก็จะเป็นงานก่อสร้างสะพานทางลอดนะครับ ลอดทางแยกบ้านยางชุมกุยบุรีครับ ก่อสร้างโดยห้างหุ้นส่วนจำกัดอลงกตวัสดุภัณฑ์นะครับ ก็จะเป็นการถมคันทางขึ้นไปนะครับ โดยตรงกลางก็จะเป็นสะพานทางลอดนะครับ ในจุดนี้จะสามารถลอดได้แค่รถเล็กนะครับ ในรถใหญ่ก็จะต้องไปยูเทิร์นข้างหน้านะครับ เนื่องจากพื้นที่มีจำกัดครับ ไม่สามารถที่จะก่อสร้างให้สูงกว่านี้หรือกว้างกว่านี้ได้นะครับ ในจุดนี้ก็จะเป็นถนนเพชรเกษมนะครับ หมายเลขสี่ ฝั่งขาล่องใต้นะครับ ก่อนถึงสี่แยกไฟแดงกุยบุรีประมาณ สองกิโลเมตรนะครับ ในฝั่งนี้ผมก็พาวนมารับชมในฝั่งขาขึ้นนะครับ มุ่งหน้าสู่อำเภอสามร้อยยอดและอำเภอปราณบุรีครับ ฝั่งขาขึ้นกรุงเทพครับ ก็ใกล้จะแล้วเสร็จแล้วนะครับ ก็เหลือจะเก็บงานด้านล่างครับ แล้วก็จะทำวงเวียนด้านล่างนะครับ ในในจุดนี้นะครับ จะทำเป็นวงเวียนทั้งสองฝั่งเลยครับ แล้วก็เก็บทางเชื่อมให้เรียบร้อยก็แล้วเสร็จแล้วครับ ก็รถขุดล้อยาง Volvo อี ดับเบิลยู หนึ่งสี่ห้า บี นะครับ มาต่อกันที่จุดต่อไปครับ อันนี้จะเป็นฝั่งขาล่องใต้นะครับ โดยจะเป็นการ ก่อสร้างสะพานใหม่นะครับ เนื่องจากสะพานเก่า ที่ใช้มาตั้งแต่สมัยถนนสองเลนนะครับ ก็ มีความชำรุดทรุดโทรมไปมากแล้วนะครับ ยังเป็นแบบ รูปแบบเก่าอยู่ครับ เราสะพานเป็นเหล็กแป๊บครับ เสียดายไม่ได้ ถ่ายรูปเก็บไว้ครับก่อนที่จะรื้อ ก็เป็นสะพานข้ามแม่น้ำกุยบุรีนะครับ โดย ก็จะเบี่ยงมาวิ่งในทางฝั่งขาขึ้นก่อนนะครับ สะพานนี้ก็จะเป็น ศูนย์ก่อสร้างสะพานที่สามนะครับ โดยกรมทางหลวงเป็นผู้ก่อสร้างเองครับ ก็ กำลังอยู่ในขั้นตอนกำลังจะวางคานแล้วนะครับ ก็คาดว่าน่าจะเสร็จก่อนปีใหม่นี้นะครับ ในจุดนี้ก็ จะเป็นก่อนถึงสี่แยกไฟแดงอำเภอเมืองประจวบนะครับ เป็นการ ขยายช่องจราจร จากสองช่องจราจรเป็นสามช่องจราจรนะครับ ก่อสร้างโดยห้างหุ้นส่วนจำกัดนครชัยการช่างนะครับ ขยายทั้งฝั่งขาขึ้นและฝั่งขาลงนะครับ ประมาณ สองกิโลเมตร ก่อนถึง สี่แยกประจวบนะครับ ก็ อยู่ในขั้นตอนเก็บงานแล้วครับตอนนี้ ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วครับ ทางซ้ายมือก็มีรถปูยางจอดอยู่สองคันเลยนะครับ โครงการก็จะมาสิ้นสุดที่สี่แยกไฟแดงประจวบพอดีนะครับ มาต่อกันที่ สายด้านในบ้างนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นการก่อสร้างของกรมทางหลวงเหมือนกันครับ ขยายเป็น สี่ช่องจราจรนะครับ ก็จะเป็นบริเวณสี่แยกโจ้ยครับ หรือสี่แยกของอำเภอบางสะพานน้อยนั่นเองครับ จุดนี้ก็ ก่อสร้างโดยบริษัท พี เอส ดี CONSTRUCTION สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง จำกัดนะครับ โดยขยายทั้งสี่ด้านเลยนะครับ ของสี่แยกครับ ขยายออกไปด้านละประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรครับ ทั้งสี่ทิศทาง เมื่อถึงสี่แยกนะครับ ทางด้านซ้ายก็เข้าสู่อำเภอ บางสะพานน้อยนะครับ ถ้าตรงไปก็จะไปอำเภอบางสะพานใหญ่ครับ ส่วนด้านขวามือก็จะไปบ้านฝั่งแดงนะครับ หรือหาดบางเบิดครับ นะครับ ในทิศทางนี้ก็ เป็นทิศทางที่มุ่งหน้าสู่ ตัวอำเภอบางสะพานน้อยนะครับ วิ่งไปอีกประมาณ สอง กิโลก็จะถึงแล้วครับ Isuzu Deca ซี เอ็น จี ครับเมื่อกี้ ทางด้านนี้ก็จะมุ่งหน้าสู่อำเภอบางสะพานใหญ่นะครับ ระยะทางจากตรงนี้ไปถึงตัวอำเภอบางสะพานก็ประมาณ สิบหก กิโลเมตรครับ คาดว่า พื้นผิวตรงนี้น่าจะมีการใส่ออกนะครับ รถมิลลิ่งมาจอดรอแล้วครับ ชุดบดอัดก็กำลังทำงานชั้นลูกรังกันอยู่ครับตอนนี้ จี ดี สิบแปด ครับของบริษัท พี เอส ดี หนึ่งร้อยสี่สิบ เค เก๋งดำครับ โดยโครงการก็จะมาสิ้นสุดตรงนี้ครับที่ Hino เอ็น จี วี จอดอยู่ครับ ในจุดนี้ก็เป็นการ ซ่อมผิวจราจรนะครับ ช่องทางด้านซ้าย เนื่องจากมีการชำรุดเยอะนะครับ มีการยุบตัวเป็นร่องยาวนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ทางหลวงเพชรเกษมหมายเลขสี่นะครับ มุ่งหน้าลงใต้ครับ
Meaning of love.
ต่อไปก็จะเป็นอำเภอบางสะพานน้อยและ จังหวัดชุมพรนะครับ
Can't see enough.
โดยในจุดนี้ก็ก่อสร้างโดย ห้างหุ้นส่วนจำกัดนครชัยการช่างนะครับ
Just find regret it. Make me your only
ระยะทางประมาณ สาม กิโลโดยประมาณนะครับ
Don't lose it, don't let confuse it.
Only then you be gone. Feel like, feel like, feel like that. Feel like, feel like, feel like that.
ก็ถือว่าขนเครื่องจักรมาเยอะเหมือนกันครับ จัดเต็มกันเลยทีเดียวครับ
Lay your arms around me and stay with me. Lay your arms and stay
มีเกรดเดอร์หนึ่งร้อยสี่สิบ เอ็มนะครับ
with me, baby. Lay your arms around me and stay with me.
มาต่อกันในเส้นนี้นะครับ เส้นนี้ก็จะเป็นของกรมทางหลวงชนบทนะครับ เป็นการขยายไหล่ทางนะครับ จากแยกข้างโรงพยาบาลบางสะพานนะครับ ไปบ้านหนองละแหวง หรือบ้านกูดนั่นเองครับ ในการก่อสร้างโครงการนี้ก็ระยะทางประมาณ เก้า กิโลครับ เป็นการขยายไหล่ทาง
Growing inside,
ก่อสร้างโดยห้างหุ้นส่วนจำกัดนครชัยการช่างเช่นกันนะ ครับ
can't wait to start. You should call the police. Now I even can breathe. You love me and hate me, true me and false me, make me your shining star. Giving, receiving, changing, believing,
โดยในจุดนี้เป็นการก่อสร้างสะพานใหม่นะครับ
only then we could start.
ก็บริษัทที่มาก่อสร้างสะพานก็คือ
Feel like, feel like, feel like that.
บริษัท นาเมืองการช่างนะครับ
Feel like, feel like, feel like that.
น่าจะรับงานต่อจากนครชัยการช่างมาอีกทีนึงครับ
Lay your arms around me and stay with me. Lay your arms and stay with me, baby. Lay your arms around me and stay with me. Lay your arms and stay with me, baby. Stay, stay, stay. Stay, stay, stay.
ในจุดนี้ก็จะเป็น จุดสุดท้ายนะครับที่ผมได้ถ่ายมาให้รับชม ก็จะเป็น ทางแยกจุดตัดระหว่างถนนเพชรเกษมและถนนบายพาสนะครับ บริเวณแยกวังยาวปราณบุรีครับ อันนี้เป็นการซ่อมผิวชั่วคราวนะครับ เป็นการปูยางโอเวอร์เลย์ทับ ผิวเก่านะครับ เนื่องจาก เป็นผิวที่ชำรุด เยอะพอสมควรครับ มัน ไม่ค่อยเรียบนะครับของเดิม โดยในแยกนี้มีโครงการที่จะก่อสร้างเป็นทางแยกต่างระดับนะครับ ซึ่ง ในระหว่างรอการ ประมูลจ้างผู้รับเหมาก็จะต้อง ซ่อมบำรุงก่อนครับ เพื่อความสะดวกสบาย ของพี่น้องประชาชนในการสัญจรนะครับ โดยผู้รับจ้างก็คือห้างหุ้นส่วนจำกัดอลงกตวัสดุภัณฑ์นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ